นะครับ นี่ฮะถ่ายรูป คนเยอะก็ดูเลือกมุมเอา โอ้ยมุมนี้สวยจริง นี่ เราบังเนี่ยบังแสงอาทิตย์อยู่ข้างหลังเราอะสวยมากเลยอะ แสงเราเหมือนมีเราแบบว่าเวียนหัวฉลาดอะ <laughs> ดูเหมือนเป็นคนฉลาด โอ้มุมนี้สวยมากเลย นะมุมนี้สวยมากสวยมากสวยมากเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกัน นี่ครับเข้ามาข้างในก็โอ้โห ยิ่งใหญ่ อลังการ นี่เดินอ้อมซ้ายมาด้านหลังนะครับ นี่เป็นรูปจำลองนะเข้าวัด ทางนี้เดินอ้อมเข้าแล้วก็เข้ามาปราสาทด้านหลังที่เราอยู่ตอนนี้ นี่ฮะเขาบอกว่า ลอดใต้เสา จ้า อ๋อมีคนลองแล้วขออนุญาต ว้าว นี่ครับองค์ใหญ่ ด้านหน้านี่ครับองค์ใหญ่สุด นี่ครับ อืมอืม
金が儲かる。